มีนักข่าวอยู่กับเต้ยตลอดนะ
แปลว่าอะไร
นักไปกลับไปหมดแล้ว แต่นักข่าวอยู่กับเต้ยนะ
โอเคค่ะ
โอเคนะคะ
คือมีมีแฟนคลับของหนูนิวเป็นนักข่าวด้วยเหรอคะ
มี
<laughs>
อ่ะ พูดถึงกระแสตอบรับมาตาลดาหน่อย
ค่ะ
ชื่นใจขนาดไหน
ดีใจแบบมากมากเลยค่ะ คือแบบดีใจมากที่เวลาเจอใครตอนนี้ทุกคนก็แบบ <laughs> ทุกคนเป็นเสียงแบบมาเต้ยอย่างเงี้ย
แล้วจะเป็นคีย์นี้ด้วยใช่ไหมมาตาแบบ
ใช่ต้องเป็นคีย์นี้เท่านั้นค่ะ แบบมาเต้ยอย่างเงี้ยก็ก็ดีใจแบบมากเลยค่ะ แล้วก็เต้ยก็เชื่อว่าทีมผู้จัด แล้วก็นักแสดงทุกๆคน แล้วก็ทีมงานทุกๆคนกำลังแบบมีความสุขมากๆกับ moment ตอนนี้อยู่
เห็นเรตติ้งที่มันเพิ่มขึ้น ทุก อี พี ทุก อี พี แล้ว
คือเป็นเรื่องที่เต้ยแบบติดตามเรตติ้งตลอด แล้วก็เล่น Twitter ตลอดเวลาแบบละคร on อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูยอดออนไลน์ที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็แบบดีใจมากมากเลยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นอีกชิ้นหนึ่งไหมที่เป็นผลงาน masterpiece ของเต้ยเลย
อืมเป็นผลงาน masterpiece ไหมเหรอคะสำหรับเต้ยเต้ยคิดว่ามันเป็นผลงานที่เต้ยรักแล้วก็เต้ยอินแบบสุดๆเลยค่ะแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้อยู่ในเรื่องนี้ผลงานชิ้นนี้อะค่ะมันทั้งแบบมีคุณค่ากับสังคมแล้วก็ด้วยตัวมาตาเองที่เต้ยเองก็เข้าใจตัวละครนี้ค่อนข้างที่จะแบบ ค่อนข้างเข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงแม้ในบทจะเขียนว่าเพี้ยนหนูก็เข้าใจ
สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราภูมิใจกับกับเรื่องนี้เนาะคือนอกจากเรื่องราวมันสนุกสนานแล้วมันมีคำสอนบทพูดที่คนแบบเอาไปปรับใช้ได้จริงๆอ่ะตรงนี้เรารู้สึกยังไง
ค่ะ ค่ะ รู้สึกมันเป็นผลงานที่มีคุณค่ากับสังคมจริงๆอะค่ะ มันมีทั้งเรื่องครอบครัวด้วย แล้วก็คำสอนจากพ่อเกตที่มันเอามาสอน คนได้หลายๆคนนะคะ ไม่ใช่ว่าจะแบบเด็กๆ คือสอนการเลี้ยงลูกได้ด้วย แล้วก็แบบหลายๆอย่างของความเป็นมาตาลดาทั้งเรื่องเลยนะคะ มันคือเต้ยว่าทั้งหมดทั้งมวลอะเขาสอนให้คนรู้จักมีความสุขง่ายขึ้นค่ะ
เต้ยคิดว่าเรื่องอะไรที่ทำให้เรื่องนี้
อืม
fever ขนาดนี้คะลูก
อืมตอนแรกๆอ่ะพูดตรงๆว่าทุกๆคนก็มีความแบบ เอ๊ะมันจะเป็นยังไงเพราะว่าเป็นละครแนวที่ไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องที่เข้มข้นเข้มข้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็มาเป็นแบบเป็นทางใหม่จริงๆค่ะแต่ปรากฏว่าเฮ้ยทุกคนแบบโอบแขนรับเรื่องนี้จริงๆค่ะก็เลยรู้สึกว่า แปลว่ามันมีช่องให้กับละครที่ ที่แบบสว่างด้วยเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าดีใจสุดๆ แล้วก็อยากให้มาตาได้ฮีลใจคนแบบเยอะๆจริงๆค่ะ
ด้วยองค์ประกอบรวมไปถึงพี่ชายเจมส์อะไรอย่างนี้ด้วยคือทุกคนพูดถึงในทุกๆตัวละครเลยเต้ยแบบรู้สึกยังไงบ้างแบบว่ามันมีมิติหมดเลย
ค่ะ ค่ะ คือจะบอกว่า
เล่นดีอะโอลีฟ
ทุกๆเรื่อง <laughs> เล่นเรียนโอลีฟเหรอคะ
เออจริง
คือทุกๆตัวละครในเรื่องมีความสำคัญหมดเลยค่ะ รวมถึงอากงอาม่าด้วยก็น่ารักมากๆเลยค่ะ แต่ว่าความแปลกอีกอย่างหนึ่งของเรื่องนี้ก็คือมี part ของความรัก
ค่ะ
ของอากงอาม่าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มีเรื่อง แอล จี บี ที คิว ซึ่งแบบว่าเป็นตัวนำเรื่องเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ รู้สึกว่าทุกๆองค์ประกอบมันมันดีแล้วก็ฮีลใจคนได้หมดเลยค่ะ ก็ อยากให้คนแบบดูสำหรับเต้ยนะเต้ยรู้สึกว่าเนี่ยคือซอฟต์พาวเวอร์ของของแบบ
ละครไทย
ดราม่าของละครของอะไรอย่างเงี้ยค่ะของไทยแล้วก็มันมีอาหารเยอะมากๆอ่ะซึ่งเต้ยแบบนั่งดูเองถ่ายเองยังแบบโอเคพรุ่งนี้ต้องสั่งแล้วเผือกหิมะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เหมือนพี่ชายก็ชมเราว่าเออแบบเล่นเป็นพ่อลูกกันได้
อืม
ได้แบบเออ
โดยที่มองตาก็เข้าใจกันเลยแบบต้องเป็นเตยอะไรอย่างเงี้ย
คือพี่ชายเนี่ยคือเป็นคนที่เต้ยอยากร่วมงานด้วยมากๆอยู่แล้วค่ะ คือจำได้เลยว่า moment แรกเลยที่แบบเจอพี่ชายที่กองค่ะ ตอนที่เวิร์กช็อปเต้ยดันแบบ เอิ่มมีความเสี่ยงเรื่องโควิดค่ะ ก็เลยแบบไม่ได้ไปเจอเขาใช่ แล้วพอครั้งแรกที่ถ่ายอ่ะที่เจอเขาอ่ะจำได้เลยว่าแบบเหมือนมองตากันแล้วแบบพ่อเกตแล้ววิ่งเข้าไปกอดเขาเลยโดยที่แบบเชื่อสนิทใจเลยว่านี่คือพ่อเกตอะค่ะ เพราะว่าพี่ชายเขาก็เดินมาแบบเป็นพ่อเกตมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเออก็รู้สึกแบบ ไม่ผิดหวังเลยกับการได้ร่วมงานกับพี่ชาย แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆด้วยค่ะ อยากให้รอดูเลยทุกๆซีนที่มีพี่ชายมันจะมีความหมายมากๆ แล้วมันก็จะอิ่มใจสุดๆไปเลยค่ะ
เราเราแบบเขาเรียกว่าเข้าให้มันสมความเป็นพ่อลูกกันยังไงมีวิธียังไงแบบละลายพฤติกรรมกันยังไงหรืออะไรแบบ
วิธีกับพี่ชายเหรอคะไม่มีเลยค่ะ มันเหมือนแบบมัน sync กันตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ ที่แบบ ตั้งแต่ moment นั้นเลยที่วิ่งเข้าไปเรียกพ่อเกดแล้วพี่ชายก็กอดอะไรเงี้ยมันแบบมันตรงนั้นเลยอะค่ะ มัน แทบจะไม่ได้ต้อง ทำเวิร์กช็อปอะไรแล้วอะ
แก๊งแม่นมไปแล้ว
แกงแม่นมคือบันเทิงมาก happy มาก ทุกครั้งที่เข้าฉากกับยายอะค่ะ ก็ มันยากมากที่จะกั้นขำไม่ตามบทเลย
ตามบทบ้างไหมคะ
ก็คืออ่ะมีตามบทอยู่หนึ่งครั้ง สมมติเล่นสี่ take ไม่เหมือนกันสัก take เลย ก็คือคนตัดก็ต้องเลือกเอาแหละว่าต้องเอาอันใดอันหนึ่ง จะมายำรวมกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
ในเรื่องเนี้ยค่ะเราเราชอบหรือประทับใจอะไรมากที่สุด
อย่างเรื่องนี้
ประทับใจอะไรมากสุดเหรอคะ
อ่า ถ้าให้เลือกเลือกได้ไหม
เลือกยากมากเลยค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้พูดถึง ทีมผู้จัดไปแล้วเออถ้าถ้าประทับใจอะไรก็ประทับใจทีมผู้จัดก็ได้ค่ะ แล้วก็เหมือนสิ่งที่พี่จ๋าเขาอยากที่จะส่งให้กับคนดูจริงๆค่ะ เขาว่าบอกกับเต้ยว่าใน สังคมสมัยนี้มันมีแต่แบบ ความใจร้ายหรือว่ามันมีแต่แบบความเครียดความทุกข์เต็มไปหมดเลย เขาอยากให้มาตาเป็นตัวแทนของความสุข ให้คนดูได้ได้ดูแล้วก็ซึมซับมันไปอะค่ะ แล้วก็ประทับใจอีกอย่างได้ไหม
ได้เลยจ้ะ
เมื่อกี้พูดไปเยอะแล้วค่ะ ก็ประทับใจเจมส์จิด้วยค่ะ คือแบบเป็นเป็นเจมส์จิเป็นเจมส์ได้ดี
โอลิม
โอลิม เดิม
ไม่พูดอะไรเมื่อกี้ เจมส์จิเป็นเป็นหนึ่งได้แบบดีที่สุดเลยค่ะ แล้วก็น่ารักมากๆ จริงๆสำหรับเต้ยอ่ะเจมส์ก็คือมาตาคนหนึ่งในกองเหมือนกันนะ เพราะว่าเวลาเขามาเขาก็จะแบบ สดใสมาเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม happy
ตอนเรื่องนี้อีกหนึ่งสีสันก็คือแขกรับเชิญนักแสดงรับเชิญ
เรื่องนี้ยังจะมี ที่มาเรื่อย
แขกรับเชิญแบบคับคั่งมากๆค่ะ ล่าสุดก็น่าจะเห็นแล้วว่าคุณแม่มาตาก็เป็นพี่อ้อมอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อ๋อก็เซอร์ไพรส์นิดนึง
ใช่ก็เซอร์ไพรส์แต่ว่าหลังจากนี้ก็ยังมีแขกรับเชิญอีก ก็ต้องรอดูว่าเป็นใครค่ะ รับรองว่าแบบ
เล่า moment พี่หลุยหน่อยเหมือนกระแสตอบรับดีมาก
อืม คืองงมากพี่หลุย ทุกคนในเรื่องเล่นกันแทบตายพี่หลุยโผล่มา แค่แบบซีนเดียวได้ไปเลย
ได้ซีนหนึ่ง
คือวันนั้นแบบเขามากับพี่นุ่นค่ะ เราก็เลยแบบเออไหนๆมาแล้วก็เหมือนชวนเขาอะไรอย่างเงี้ยมาเข้าฉากไหม ก็มานั่นแหละค่ะขี่จักรยานเข้าฉากมา ทุกคนแบบอ้าวพี่หลุยได้ไปเลย
เออ
หลายคนก็นึกว่า
ๆทีนี้ที่เหลือ
เอ๊ะถ้าไม่ใช่ไม่ใช่เต้ยแล้วใครจะมาเป็นมาตา
โอ้สำหรับคำพูดนี้สำหรับเต้ยเต้ยรู้สึกมันเป็นคำชมมากๆเลยค่ะ ดีใจมากๆที่มีคนพูดแบบนี้ ได้ยินคนพูดแบบนี้แบบเยอะเลยก็ดีใจมากๆ
ตอนนี้ไม่มีใครเรียกเตยแล้วใช่ไหม
ทุกคนไม่เรียกเต้ยค่ะ เรียกมาตาอืมแต่ว่าล่าสุดไปเดินป่าที่เดนมาร์กค่ะ แล้วก็เจอแบบ
เออ
ใช่ใช่เจอคุณแม่คนนึงค่ะ ที่เป็นคนไทยเหมือนกัน เขาไปเดินป่าเหมือนกันค่ะเขาเรียกเต้ยว่าอุ้ยน้องมาดานตา
ยังไงนะ
น้องมาดานตาค่ะก็อ๋อโอเคมาตาลดาแหละอะไร
เหลืออีกเยอะไหมคะตอนนี้
ก็อืม ตอนนี้มันถึงประมาณตอน สิบสาม ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ยังเหลืออีกค่ะ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตอนค่ะ แต่ว่าจะบอกว่ามันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อุ่นใจขึ้นเรื่อยๆ แน่นอน ตอนอ่านบทเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่น้ำตามันไหลออกมาเองอะค่ะ แต่เป็นความน้ำตาไหลด้วยความปลื้มใจอะมันแบบมันอิ่มใจไปหมดเลยค่ะ หลังๆนี้ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
พูดถึงทริปเดนมาร์กพอดีเป็นไง
สิบ
ค่ะ
บ้างคะเดินป่งเดินป่า
ก็ไม่แน่ใจว่าไปพักผ่อนหรือว่าไปทรมานตัวเอง งงเหมือนกันค่ะ
มันมันยังไงมันเป็นยังไง
มันยังไงมันยังไง
คือว่า เอิ่มพี่ๆที่ไปด้วยเขาก็ได้เล็งเห็นแล้วว่า อ๋อเรากางเต็นท์นอนแค่สามวัน มันคงไม่น่าโหดมากสำหรับครั้งแรกของเต้ย
ค่ะ
แต่ว่ากลายเป็นว่าสามวันเนี้ยต้องเดินให้ครบประมาณ เจ็ดสิบห้า โลค่ะ ซึ่งเท่ากับว่าต้องเดินวันละ ยี่สิบ วันแรกอ่ะ ยี่สิบหกจุดห้า
อืม
ก็คือเต้ยคำนวณแล้วจากบ้านเต้ยอยู่รามคำแหงใช่ปะ
อืม
เหมือนเดินจากรามคำแหงอ่ะไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอ่ะ
ป่า
ใช่ปะ หนูทำไปได้ยังไงก่อน คือแล้วฝนตกฝนตกด้วยเหมือนเหมือนฟ้ากลั่นแกล้งอ่ะก็เดินไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าถูกใจเลยไหมแบบสายธรรมชาติเที่ยวแบบเราอะไรเงี้ย
เอาอีกไหมหรือพอแล้ว
พี่แกล้งหนูเหรอคะ
เอายังไง
เอาอีกไหมหรือพอแล้ว
คิดว่าไปอีกได้แต่ว่าอย่าล็อกจำนวนแบบคือมันจะมีอีกทริปหนึ่งที่แบบฟังแล้วมันดูแบบ มันดูหกวันอะไปไปนอนนานหน่อยแต่ว่าเราไม่ต้องเดินเยอะขนาดนี้ต่อวันอะไร
แล้วพี่เจโตเขาไม่บอกบอกไกด์เราหน่อยเหรอว่ามันจะเจออะไรยังไงเพราะเขาน่าจะมี
อะไรบ้าง
เขาก็บอกค่ะแต่ว่าพี่ๆที่แบบเหมือนเคยเดินกันแล้วยังบอกเลยว่าอันนี้โหดมากก็ไม่แนะนำสำหรับ
ประสบการณ์
beginner นะคะอย่าไป
ค่ะ
beginner ควรซ้อมก่อน
beginner ควรจะแบบเออเดินต่อวันน้อยกว่านี้หน่อยค่ะ
ระหว่างที่เดินมีแบบคิดไหมว่าเราแบบควรไปต่อหรือพอแค่นี้
พอแค่นี้
ทุกวัน <laughs> ทุกวันคือวันแรกคือแบบ เอาจริงหนูร้องไห้ด้วยอ่ะ
หรอ
มันเป็นแบบมันเหมือนซีนในใน เอ็ม วี แล้วอะแบบฝนตกหนักมากแล้วก็ออกเดินตั้งแต่สิบโมงเช้า
ค่ะ
สองทุ่มครึ่งหนูยังไม่ถึงแคมป์เลยอะ
เออ
ยังไม่ถึง campsite เลยอะตอนเดินอยู่หนูก็คือแบบไม่ไหวแล้ว ร้องไห้ไปหนึ่งก๊อกแล้วก็แบบหลังจากนั้นก็โอเคค่ะ
แต่พอไปถึงแล้วภาพที่เห็นวิวบรรยากาศมันว้าวไหม
ใช่ คือจะบอกว่าตลอดทางอ่ะมันมีธรรมชาติแล้วก็แบบเพื่อนเดินทางของเราเนี่ยแหละที่แบบช่วยฮิวเราตลอดเขาก็ดูแลตลอดค่ะว่าแบบเฮ้ยไหวไหมโอเคหรือเปล่าของหนักอ๋อต้องแบกของไปด้วยค่ะเป้ประมาณแบบหกเจ็ดโลอะไรอย่างเงี้ย
ร้อน
แล้วเออ
<laughs> พี่หนูไปพักผ่อนเลยหนูไปทรมานตัวเองหนูงง
ระหว่างทาง งอแงกับพี่เจโตไหม
มาคือเขาก็ช่วยแบบช่วยแบบเป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะในการเดินอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยหรือขู่เร็วเดินเร็วเร็วเลย
เออ
ช่วยไม่ไม่ไม่ขู่เลยค่ะเขาก็คงเข้าใจแหละว่ามันแบบมันไม่ง่ายขนาดนั้นแต่ว่าพอวันที่สองหนูก็เดินคล่องแหละแบบเออเริ่มโอเคเริ่มเดินเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเริ่มสบายขึ้นแต่ว่าเดินสะดุดหินแล้วก็เท้าพลิก
อ่ะแล้วได้มี moment แบบ sweet อะไรกันบ้างไหมอ่ะ
ไม่มีไม่มีความสวีทเลยค่ะทุกอย่างคือเดินเดินแล้วก็ ชมธรรมชาติไปค่ะมันก็ก็สวยสวยอีกแบบหนึ่งค่ะ
นอกจากเดินเขาแล้วไปทำอะไรหรือว่าเดินเขาอย่างเดียว
มีเดินป่าทริปนั้นแล้วก็ไปต่อที่ไอซ์แลนด์ค่ะโชคดีมากไม่รู้เรียกว่าโชคดีหรือเปล่าแต่ว่าไปตอนที่ภูเขาไฟ เขาระเบิดพอดีค่ะ
อ่า
ก็เลยเห็นแบบลาวาอะไรอย่างงี้ด้วยอืมที่ไอซ์แลนด์ค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้โหดเท่าเท่าประเทศแรกใช่ไหมคะ
เอา
ก็คือถ้าไม่เดินก็
ทำไม่ได้
ไม่มีเดินก็คือไม่โหดแล้ว
นะ
ใช่ค่ะ
เออเรียกว่าเป็นทริปที่แบบเขาเรียกอะไรเรียนรู้ซึ่งกันและกันไหม
มันเหมือน เออ
มันก็เป็นทริปที่ได้ได้ฝึกฝนตัวเองด้วยแล้วก็ได้เรียนรู้ได้แบบได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆใช่ค่ะ
เขาชวนเราไปหรือว่ายังไง
ไอ้ที่ว่าได้เรียนรู้กันเนี่ย
จริงๆเต้ยอะอยากไปกางเต็นท์อยู่แล้วค่ะอยากลองอยู่แล้วใช่เขาก็พอมันมีอันเนี้ยพี่ๆคือไปกันสี่คนค่ะมีพี่ๆอีกสองคนเขาก็มาชวนด้วยอะไรเงี้ยก็เลยไปอืม
ที่ที่บอกว่าได้เรียนรู้กันได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ได้เรียนรู้อะไรบ้างเหรอคะ
ใช่
ตีกันบ้างไหมระหว่างเดินอะไรอย่างเงี้ย
ตีไหมเหรอคะเออแปลกที่ทริปนี้ตีน้อยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเดินเหนื่อยมากไม่มีแรง ใช่ค่ะ แต่ก็มันมันเป็นการแบบได้ enjoy มากกว่าค่ะ เราก็แบบลองทำ freeze dry ไปกินค่ะ เอาก๋วยเตี๋ยวเรือทำ freeze dry ไปกินอะไรเงี้ย ระหว่างทางก็เป็นแบบใส่น้ำแล้วก็กินได้เลยอะไร
เออประทับใจขนาดนี้ทริปหน้าต้องมาแล้วแหละ
อืม
อ่ะ
<laughs> ขอขอสักพักหนึ่งขอทำใจก่อนค่ะ
เออ
แต่อาจจะมีอาจจะแบบไปสวีเดนค่ะ มันจะมีอีกอันหนึงเหมือนกัน
เดินเหมือนกันเหรอ
ก็เดินเหมือนกันแต่ว่าหกวันแล้วก็อยากนอนไหนก็นอนไม่ได้ต้องไปนอนที่แคมป์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
มันทำให้เข้าใจกันมากขึ้นไหมครับพอเวลาเดินมันต้องเหนื่อยมันต้องมีอารมณ์เออ
มันต้องผ่านอะไรด้วยกัน
ก็ขอบก็ขอบคุณใจเขาค่ะ เขาก็แบบคือหลังๆมันเริ่มไม่ไหวแล้วเขาก็เริ่มแบบถอดของของเราไปแบกให้บ้าง
ไปแบกให้
คือตัวเขาเองก็แบกเยอะอยู่แล้วพอเต็นท์เต็นท์อะไรเขาก็เป็นคนแบกให้อะไรเงี้ยพอเราไม่ไหวเขาก็แบบเอาไปแบกให้เพิ่มอะไรเงี้ยก็ ขอบคุณมากค่ะ
เป็นเป็นเป็นทริปพิสูจน์รักแท้เหมือนกันนะ
<laughs> เหรอคะ
จริง
เพราะว่าบางคู่ถ้าไปแบบเนี้ยจะตีกันแล้วนี่เลย
อ่า
อ๋อไม่ตีค่ะอันนี้ค่ะไม่มีแรงตีอะไรเลยค่ะเพราะว่าต้องสนใจตุ่มน้ำพองที่เกิดที่เท้าด้วย
ก็คือเหมือนทำให้เข้าใจไลฟ์สไตล์ของเขาด้วยว่าแบบเออเขาชอบทางนี้
จริงๆก็เป็นไลฟ์สไตล์ที่ไม่ต่างกันค่ะคือเต้ยก็ชอบอยู่แล้วแล้วก็ถ้าให้ไปเอง ก็คงไม่ไหวอะค่ะก็มีมีมีเขาไปด้วยดีกว่าค่ะใช่ใช่
ทริปหน้าจัดไป
ค่ะ รอปีหน้าปีหน้าไปเลยค่ะ
ทริปหน้าขอสามสิบกิโลขึ้น
ไม่ไม่ไหวแล้วค่ะ
โอเค
โอเค
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ต